สบายดีเด้อ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอันน่ะ หมกปลาซิวในใบตองเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปลากระซูตัวใหญ่พี่น้อง ตัวนี้เกือบ 6 โล ประมาณ 1 กิโลเนาะ หรือว่า 8 ขีดพี่น้อง เกือบ 6 1 โลเนาะ ตัวนี้เป็นปลากระซู ตัวนี้ข้าพเจ้ายิงถึกนี่ ตัวนี้เฮาสิปิ้งหรือว่าเฮาสิอันน่ะย่างเนาะ หรือว่าต้มก็ได้เนาะตัวนี้ แต่มันจะมีกระดูกเนาะ แล้วตัวนี้เฮาสิอันน่ะ ปลาซิวตัวนี้ข้าพเจ้าสิใส่ใบตองพี่น้อง ใส่ใบตองกิน Cov me nyuam muab ntses no kuv yuav muab uas coj mus ncu nplooj tsawb na. Cov no mas cov me nyuam ntses uas hnub ib kuv ntaus, kuv coj mus ncu nplooj tsawb noj qab qab saib, me nyuam ntses ncu nplooj tsawb noj mas tsw qab tshaj plaws na. ปลาซิว หมกน้ำใบตองนะ สุนัขล่าแลน Naka, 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 naka. สุนัขล่าแลนเนาะตัวนี้ ตัวนี้ได้ประมาณ 2 เดือนละตัวนี้นะ สุนัขล่าแลน โอเค ข้าพเจ้าสิเฮ็ดเมนูให้เบิ่งเนาะ หมกใส่ใบตองนะพี่น้องนะ ใส่ผักหอมไปเลย เฮาปรุงแต่งอยู่นี้แล้ว แล้วก็เฮาสินะ เอาใส่ใบตองก็หมก แล้วก็กิน ใส่พริกหน่อยหนึ่ง ใส่ให้มันเผ็ดเผ็ด
Ces koj tso kiag ntsis peb noj no koj txiv. Me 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 yog twb noj tsis tau, mam li ua ob tug loj loj no zoo.
ใส่เลย ใส่พริกเยอะๆ Rau kua txob kom ntau ntau rau na. ก็ใส่ โดนๆได้กินทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปลาซิวหมกใส่ใบตองพี่น้อง สุดยอดเลยแหละเมนูนี้นะ ปลานี่ขาดบ่ได้ตัวนี้ได้พี่น้อง ใส่ปลาเนาะ แล้วตัวนี้นะเฮาซีนะ ใส่เกลือ หน่อยหนึ่ง ใส่ปิงนัว ได้แล้วก็เฮาก็ปรุงแบบนี้ เราจะพักตัวนี้ไว้ประมาณ 10 นาทีหรือว่า20 นาทีนะพี่น้อง20 นาทีเนาะ เราจึงใส่ใบตองพี่น้องหมกเนาะเพราะว่า ปลาถ้าว่าเราหมกปลาเนี่ยเราต้องใส่เกลือ ทิ้งไว้ประมาณ10 ปลายนาทีเพื่อให้ เกลือมันเข้าในกล้ามเนื้อของปลาเนาะมันจึง แซ่บนะพี่น้อง ประมาณนี้นะแล้วก็ย่างตะไคร้นะพี่น้องเอาซีไปเอาตะไคร้มาใส่ ก็ใส่ตะไคร้ลงไป โอเคแล้วก็ใส่เลย โอเค มันนี้30 นาทีแล้วก็กินเลย ใส่เลย ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ก็หมก ตัวนี้มันปลาซูนะพี่น้อง มันมีไข่ ตัวนี้เฮาสิเอาไปต้มนะพี่น้อง อันนี้จะเป็นไข่ปลาหมดนะ สิเอาไปต้ม แกงนะพี่น้องนะ ปลาซู เป็นซอยเป็นซอยแบบนี้ น้ำฟดแล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลย ตัวนี้แกงนะพี่น้อง แกงปลาซู เพราะว่าปลาซูมันมีกระดูกหลายนะพี่น้อง แต่ถ้าว่าเฮาเฮ็ดอย่างอื่นนี่มันจะบ่พอกิน เฮาต้องแกงเพื่อให้หลายๆคนได้กินนำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นไข่ ต้มไข่ใส่ปลาทู เห็นบ่ ไข่ปลาซู สุดยอดเลย เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูที่สุดยอดเลยแหละ เมนูปลากระซู โอ้ ไข่ ไข่เยอะมากเลยพี่น้องเอ้ย เป็นไข่ล้วนๆเนาะ ประมาณนี้แล้วก็ใส่อันนี้ลงไป เพื่อความหอมเนาะ แป๊บหนึ่งใกล้จะสุกเราก็ใส่ผักหอมแล้วก็กินเลยเนาะ โอ้ สุดยอดเลย ลองซิมอันนะไข่เบิ่งพี่น้อง มันจะมันๆพี่น้อง ไข่ <coughs> ปลา <coughs> เอ้ย โอ้ย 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 ไข่อันน่ะปลากระซูนี่นะ รสชาติมันจะมันๆ หาติดเตียว สุดยอดเลยไข่เนี่ย เอาไว้เดี๋ยวลูกสาวเขาได้กินนะ เอาเลย ตัวนี้จะเป็นหมก หมกใส่ใบตองพี่น้อง แล้วตัวนี้ก็สุกแล้ว ไฟแฮงโพดเนาะ ใส่ไฟอ่อนๆ ให้มันสุกข้างในพี่น้อง ปลาซู ตัวนี้เป็นปลาซิวหมกในใบตองเนาะ เปิดไฟอ่อนๆ แล้วก็ประมาณ 20 นาที แล้วก็ 20 นาทีเนาะ ก็สุกแล้ว ผ่านไป 15 นาทีเนาะ มันก็เป็นแบบนี้ ดำหมด <laughs> ข้างในมันน่าจะสุกแล้วพี่น้อง ยูนเจียมลงเจ้าเนาะ ข้างในมันน่าจะสุกแล้ว เมนูนี้โดนๆ ได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้อง ปลาซิวหมกในใบตองเนาะ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย ว้าว นี่ ของแซ่บ ของอร่อย ว้าว สุดยอดเลยพี่น้อง ลองชิมดู นี่ บ่ฮู้สิเว้าเลยพี่น้องเอ้ย น้ำมันแห้งหมดแล้ว สุดยอดเลยพี่น้อง เมนูนี้ นี่ข้างในจะมีน้ำนะ ข้างในจะมีน้ำนะ ถือว่าเมนูนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยแหละ ซิมก็อยากซิมตลอดนะพี่น้อง <laughs> ขายเดียว พี่น้องเด้อ กินเด้อ พ่อบ่อยู่แล้ว เอาแบ่งให้พ่อกินเนาะ ป้า ไอ้จอจองก็จะเฮาแน่ เลยเจอคอนะตีครับ สิแบ่งตัวนี้ให้พ่อกิน แล้วก็ตัวนี้เฮาสิแบ่งปะอยู่ในเฮือนแล้วพี่น้อง นะ มาจ้ะ มาจ้ะ
เอาเต็มไปเขา
ไปเขา
อ้าว เลีย เชฟบอย เราหมาหมดใจตู้นะ
บ่มีคนอยู่แล้ว บะอันนี้ให้พ่อกิน
ตะวันก็ชินะหมอแล้วตะวัน น้ำหมอต้องไปน้ำหมอ
ไข่ โอเค สุดยอดเลย อยู่ที่เนี่ยเหรอ อุ้ย
Cho con mất. Cho nó nhỏ. Làm thịt vào sao nhá.
เดี๋ยว ไป